อ่านะครับ อันนี้คือ เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าที่เราใช้งานอยู่ทุกวันปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือกระบอก กระบอกสั่น หรือแกนสั่น มันสั่นยังไงก็คือเวลาเราใช้งานตัดหญ้าไปเนี่ย มันสั่นเข้าแขนบอกมันสั่นเข้าแขนนะครับ สาเหตุที่มันสั่นเกิดจากอะไร เกิดจากบูชครับนี่บูชที่เอาออกมาเนี่ยบูช บูชนะฮะบูช บูชพวกเนี้ย บูชมันจะอยู่ในกระบอก บูชมันจะอยู่ในกระบอก กระบอกหนึ่งกระบอกเนี่ยมันจะมีบูชเพื่อประคองแกนเนี่ยมันมีอยู่หกหกตัว ถ้าหากว่าบูชตัวนี้มันสึกหรอคำว่าสึกหรอคือแกนตัวเนี้ย ไม่ได้ถอดมาใส่จาระบีนะครับ แกนมันขาดจาระบี เวลามันใช้งานไปมันเกิดการเสียดสีกับบูชซึ่งบูชตรงกลางเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหล็ก พอมันเสียดสีกันไปเนี่ยมันเกิดมันเกิดช่องว่างมันเกิดการสึกหรอมันกิ่วนะครับทำให้แกนตัวเนี้ยแกนในกระบอกเนี่ยมันสั่น พอแกนในกระบอกมันสั่นเนี่ยมันทำให้เวลาเราตัดหญ้าไปนะมันสั่นเข้าแฮนด์จะสะบัดเข้าแขนเนี่ยคืออาการของมันนะครับ ตัดหญ้าไปเมื่อยแขนชาแขนไปนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เราจะต้องทำการ ตีบูชเก่าออกมาทั้งหมดเนี่ยตีบูชออกมาให้หมดเลยทั้งหกตัวตีออกมาให้หมด บูชที่อยู่ในกระบอกตีออกมายังไง ที่การตีไม่ยากนะครับถ้าตี ถ้ามันฝืดในกระบอกเนี่ยมีฝุ่นมีดินมาก หาน้ำมันอเนกประสงค์หรือน้ำมันครอบจักรวาลนะครับ ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป ฉีดให้มันหล่อลื่นให้มันลื่นพอมันลื่นเสร็จปุ๊บเราจะเอาแท่งเหล็กนะฮะแท่งเหล็กกลมเหล็กแป๊บก็ได้ หรือจะเป็นเหล็กข้ออ้อยก็ได้ ความโตที่สามารถใส่ในกระบอกนี้ได้ ยัดเข้าไป ยัดยัดยัดแล้วก็ตีตีทอยมันออกมาให้หมด ตีบูทออกมาให้หมดนี่ออกมาแล้วมันออกมาจะเป็นอย่างนี้ นะครับตีบูทมันออกมาให้หมดพอออกมาทั้งหมดปุ๊บเราก็ทำการยัดบูทใหม่เข้าไป นะครับ บูทใหม่ที่เรายัดเนี่ย เราจะต้องเอาตลับเมตรวัดนะครับ วัดดู ระยะห่างของมันนะครับที่เราจะต้องที่เราจะใส่บูทเข้าไป ปากกระบอกเนี่ยให้ห่างอยู่ประมาณสัก เนี่ยนะเดี๋ยวตลับเมตรตลับเมตรมาวัด เอาตลับเมตรวัดเลย นะครับ ปากกระบอกเนี่ยเอามาสักสิบเซนเนี่ยเอาตลับเมตรวัดมาวัดมาวัดมา วัดมาเลยหรือจะเฉลี่ยเลยก็ได้นะครับความยาวโดยรวมหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเฉลี่ยไปหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเฉลี่ยเอาหก หารหกนะครับมันจะได้อยู่ที่เท่าไหร่แต่โดยปกติแล้วเนี่ยในการเฉลี่ยเนี่ยต้อง ต้องเผื่อนะครับ คือ ฝั่งด้านหน้าเนี่ยคือฝั่งใส่ใบมีดหัวเกียร์ ให้ห่างจากปากกระบอกประมาณสักสิบเซนก็พออย่าห่างเยอะเดี๋ยวมันสะบัด เดี๋ยวแกนมันสะบัดอยู่ตรงปลาย ปลายกระบอกนะครับมันจะทำให้ มีปัญหาเวลาใช้งานอีกแล้วก็ห่างกันมา สามสิบ สามสิบ สี่สิบคือเว้นออกมาเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงนะฮะอย่าให้ห่างเกินไปและอย่าให้ชิดเกินไปนะครับ วัดเสร็จแล้วใส่บูทใหม่เลย เอาบูทใหม่ยัดเข้าไป บูชใหม่ยัดเข้าไป ฉีดน้ำมันอเนกประสงค์ลงไป จะทำให้เรายัดบูชได้ง่าย ยัดเลยยัดเข้าไป ยัดเข้าไป มือตีต่อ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 เข้าไปพอยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ปึ๊บ ยัดลงไป อืมปึ๊บยัดลงไป เอาแค่เอาถึงกลางก่อนก็แล้วกัน อ่าวัดมันปึ๊บถึงกลาง ยัดลงไปแค่นี้ มือกำกระบอกอะ ยัดลงไป ปึ๊บ อืมปึ๊บ ยัดลงไป ปึ๊บ อ่ะนี่จุดแรกได้แล้วตรงกลางเลย ถัดมา ขยับมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆ ฉีดน้ำมันอเนกประสงค์ไป ได้ลื่น ยัดลงไป ตัวที่สอง ยัดให้ครบนะครับ หกตัว ถามว่าใส่มากได้ไหมได้ครับใส่มากไม่เป็นไร นิ่มเครื่องนิ่ม จะใส่น้อยเป็นไรไหมเป็นสั่นเหมือนเดิม และที่สำคัญเวลายัดบูทไปเสร็จแล้วเนี่ย ให้เอาจระบีอ่ะใส่ที่แกนมันด้วย เอาจระบีเนี่ยทำการหล่อลื่นหล่อลื่นแกน เอาจระบีทาที่แกนไว้แล้วก็สวมเข้าไป ถ้าไม่ใส่จระบีก็เป็นอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงกลางได้แล้วเอาตรงนี้อ่ะตรงนี้ เอาวัดมาครับ ปึ๊บ แล้วก็ไป ตรงนี้จับไว้ ครับ อ่าตัวที่สอง ปึ๊บ นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องตรงมากก็ได้ นิดหน่อยไม่เป็นไร นี่ต่อมา ตัวนี้ตัวที่สาม อยู่มานี่
ไอ้โปรดไปเอากระดูกกระดูก
ยัดไปให้หมด ยัดไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่เทไปไหน
มันจะทำให้ บูทเนี่ย ทำให้แกนเนี่ยแน่นขึ้น เวลาใช้งานก็จะนิ่ม
ไม่
นิ่มเหมือนซื้อใหม่แหละ
ไม่
ครับ แต่ก็ลำบากตอนทำนิดนึง
ไปที่เดิม
แต่ก็ดีไม่ทำครับเวลาตัดหญ้าไปสั่นถึงแขนเลย สั่นชาไปแขนเลยครับ ทำให้เราปวดเมื่อย แทนที่เหนื่อยจากการตัดหญ้าแล้วไม่พอมันเหนื่อยจาก อาการชา ของแขนของหัวไหล่เราอีก ยิ่งหนักไปใหญ่เลย บางคนถึงก็ สั่นแล้วตัดหญ้าไม่ได้โยนเครื่องทิ้งเลยนะครับ มันสั่นมันตัดหญ้าไม่สนุก ตัดหญ้าไม่สนุกก็ทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยล้า ปึ๊บจับยัดไป พอยัดเสร็จปุ๊บเราก็ประกอบตามเดิมแค่นี้นะครับ ยัดเสร็จแล้วก็ประกอบตามเดิม ก็ใช้งานได้ปกติ ครับนี่แหละวิธีการ แก้ไขนะครับเครื่องตัดหญ้าที่มีอาการสั่น กระบอกสั่น แฮนด์สั่น วิธีการแก้ไขคือทำอย่างนี้นะครับ อะไรมีนะครับ อะไรมีเป็นถุง ตัวละห้าสิบบาทหาซื้อได้ ถ้าไม่มีถามมาแค่นี้นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับช่างพันเดี๋ยวส่งให้ ขอบคุณครับ